สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เท่าไหร่ครับ วันที่ สามนะครับ สาม ตุลาคม ตอนนี้เราอยู่ที่นาสะแบงคาเฟ่นาข้าวสีชมพูนะครับ เป็นงาน เปิด โอ้มี ชิงช้าสวรรค์ด้วย โอ้ทีมงาน เอฟ หนึ่ง ของเราครับ อยู่ อ่า อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ จังหวัดยโสธรครับ นาสะแบงคาเฟ่โอ้ เขาเปิดไหมครับ โอ้ งานโต๊ะจีนด้วยครับ โอ้เครื่องเสียงเวที พร้อมแล้วครับ โอ้สิ่งสาสวรรค์ สวัสดีครับผม
มาดูงานเลยเนาะ
ครับผม โอ้สิ่งสาสวรรค์นี่ไปนี่ได้ป่ะครับ
แม่นครับผม
โอ้สิเปิด
มือแรกก็จริงๆงาม
สิเปิดเมื่อเปิดเมื่อไหร่ครับ
เปิดเด้อนี่
เปิด
เอาเมื่อนี้เป็นเลิกเป็นทางการเลยครับ
เปิดแล้วก็คือมื้อหน้าก็ ตอนรับแขกได้ป่ะครับ
ปกติเลยครับ แม่นครับ
โอ้เฮามีอหยังไงครับนะครับกาแฟ อาหารบ่ครับหรือยังไง
มีครับอาหารอาหารเป็นชุดอาหารจะมีทั้งไทยจีน ไทยจีนแล้วก็อิตาเลียนครับอาหารฝรั่ง
โอ้
ระดับภัตตาคารห้าดาวครับเป็นเชฟมาจากไอ้กรุงเทพครับ
โอ้ โอ้เชฟมาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
โอ้
เมื่อนี้กับจนเปิดเมื่อเปิดงานมือแรกครับพี่
มือเปิด เปิดวงเออเปิดงานที่แรก
เปิดงานมือแรกเปิดงานมือแรกก็จะมีข้าราชการต่างๆเรียนเชิญมาร่วมเปิดเวทีครับข้างล่างก็จะเป็นซุ้ม
อืม นะครับ
ซุ้มแล้วก็เป็นทุ่งนาสีสีชมพู
ผ้าผ้าเบิ้งเนี่ยบ่ครับ
ได้ครับผมได้ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่
โอ้ยขอบคุณเลยครับ นี่ครับอยู่ที่อำเภอ
อันนี้คือทางร้านเราจะเป็นสแบงนาคาเฟ่นะครับ จะจัด
สะแบง
จัดแบบร้านสไตล์ย้อนยุค เก้าสิบ นะครับผม
ครับ
ก็คือเป็นธีมงานวัดนะครับ
ครับนี่เห็นแต่สิ่งศาสตร์วัดนี่ผมก็มากหลาย
อ่าเป็นธีมงานวัดนะครับผม
โอ้แบบงานวัด
อันนี้เราก็ใช้บริการสายันซาว
โอ้ ครับ
ประจำครับ ทุกงาน
โอ้ย ขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่นี่คือพนักงานในในในร้านบ่ครับโอ้
ใช่ครับ มีประมาณยี่สิบกว่าคนครับ คือทางร้านเราก็คือจะเป็นต่อยอดมาจากเอ่อร้านไอติมมะพร้าวตุ๊กตุ๊ก
อยู่ที่ไหนครับ
มะพร้าวอ่อน
อยู่ไหนครับ
เป็นที่ยโสเลยครับเป็นต้นแบบเลยครับ
ที่ยโสเลยครับโอ
แต่ก็จะกระจายทั่วภาคอีสานแล้วก็กรุงเทพครับ
้ ครับ
อุบลน่าจะเห็นดีครับจะเป็นโลโก้นี้ครับ ก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์เดียวกันเลยเจ้าของเดียวกันกับแบรนด์ไอติมตุ๊กๆนะครับผม
ครับโลโก้นี้ โอ้นี่ครับ ตุ๊ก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 นี่ครับนี่ครับ
ไอติมตุ๊กๆนี่ก็เปิดมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วครับ
ครับ
ก่อสร้างขึ้นมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วก็ต่อยอดมาเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร
ครับ
สไตล์ย้อนยุคนะครับผม
อันนี้ก็เป็นที่ในร้านเนี่ยโอ
ใช่ครับเป็นธีมงานคล้ายๆกับงานวัดเลย
้ โอ้
ครับผม
ทุกวันก็จะเป็นแบบนี้
จัดแบบธีมงานวัดเลย
ใช่ไหมครับ
อันนี้ครับ
ทุกมือก็จะเป็นแบบนี้บ่ครับที่ในในร้านโอ้
แม่นครับผม แม่นครับ
มาสไตล์แบบ มางานเหมือนมาเที่ยวงานวัดด้วยโอ้
ครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นมีโฟกซองหรือมีดนตรีสดหรือว่าจะจ้างหมอลำมาอย่างนี้ครับผมกับสายด้านสายยันเศร้าครับ
อืม ครับ ใส่เสาเก่าครับวิธีนี้คือประจำอยู่นี่ได้ป่ะครับ
แม่นครับผม แม่นครับเวทีอยู่นี่พวกดนตรีอาจอาจ้จะเป็นหมอลำซิ่งคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง
โอ ชิงช้าสวรรค์นี่ขึ้นได้เลยบ่ครับ
ขึ้นได้คือกันครับขึ้นได้ตลอด
ก็มีค่าใช้จ่ายบ่ครับในการขึ้นชิงช้าสวรรค์
บ่ครับ
ใครที่มาใส่บริการอยู่นี่
ช่วงแรกช่วงแรกแค่กดติดตาม
อืม
กดติดตามเพจแชร์เพจขึ้นได้ฟรี
เพจชื่อเพจอะไรครับ
ชื่อเพจสแบงนาคาเฟ่ยโสธรครับ
โอ้สเวงนาคาเฟ่จังหวัดยโสธร
ใช่ครับสแบงนาคาเฟ่ยโสธร
ครับ
ครับผม
โอ้ผมพาพาผมไป
ได้ได้ครับเดี๋ยวต่อเลย
เนี่ยนี่ครับ
อันนี้จะให้เด็กน้อยเล่นฟรีนะครับ
โอ้ เป็นฟรีบอลครับ
แม่นครับฟรี
โอ้
ฟรีตลอดครับเด้งดึงเด้งดึงได้เลยแต่ผู้ปกครองต้องดูแลเองนะฮะ
โอ้เรื่องหนึ่งนี่ก็ ครับ รู้แล้วเอง
ใช่ครับดูแลเองเพราะว่าอันตรายนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาตาข่ายกันมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
ร้านเรามีหมูกระทะด้วยนะครับ
หมูกระทะก็มีบ่ครับ
ใช่ครับมีหมูกระทะด้วย
โอ้มาที่นี่ที่เดียวจบ
ใช่ครับ แต่ถ้าหน้าหนาวเดี๋ยวจะจัดโซนแบบนั่งชิลให้
โอ้ ครับ
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยว เนี่ยอันนี้ชิงช้าแต่กลางคืนสวยมาก
สวยมากครับ เพราะว่ามีไฟครับไฟประดับ
ขอโทษทีครับ ใช่ครับ ต้องถ่ายกลางคืนอีกทีหนึ่งอันนี้จะสวยมาก
ครับผม ครับนี่ตอนนี้เราถ่าย ประมาณบ่ายโมงกันนะครับเนาะ
ครับผมบ่ายโมงก่อน
แล้วช่วงเย็นๆจะพามาเบิ่งครับโอ้
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มทั่วไป ใช่ครับ จุดเช็คอินนะครับ
จุดเช็คอินของเรา
ใช่อันนี้ signature ของทางร้านนะครับ
ซิปเจอร์
ใช่ signature ของทางร้านเลย
โอ้ มีเรือปั่นด้วย
ใช่ครับมีเรือปั่นเรือเป็ด
เรือเป็ด
เรือเป็ดครับผม
ปั่นได้รอบเลยบ่ครับ
เดี๋ยวพา ได้ได้ครับ
โอ้ เรือปั่นโอ้คิด
เดี๋ยวพาชมนะครับผม
นี่ครับ สะพาน โอ้
ครับผม
เขายังไงครับคือสีนี่ครับ
ข้าวสีชมพูครับ
เขาสีชมพู
ใช่ครับผม
โอ้ สวยงามครับนี่เวลาเรามาเช็คอินนะครับ มีน้ำพุแล้วก็ อันนี้ยังครับนี่ครับซิกมิก
อันนี้ก็คือเป็นโซนแบบคล้ายๆกับก็คือแต่เป็นพื้นที่ส่วนตัวส่วนบุคคลนั่งชิลๆเงียบๆสงบ จะไม่แบบข้างบนจะเป็นโซนดนตรี
อืม อืม ตอนนี้มองนั่งงอนนะครับเนาะ
นะครับนั่งว่าอันนี้จะเป็นปลางมปลาคาบอันนี้มาใส่หายยังไงครับเดี๋ยว
ตอนนี้จะเป็นสาว่ายน้ำหรือเป็นน้องสาอ่ะป่า
สาปลาครับ
โอ้สาป่า
สาปลาครับเอาไปซิลินทอนนะครับ
<laughs>
อยากแค่แค่สั่งซิลินทอนอยู่
ก็ครับ อู้เขา
ครับผม
สีชมพู เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับนี่ครับ
มันเป็นคล้ายๆกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับแต่
ไรบูไข่ไรเบอรี่อื
ใช่ครับข้าวไรซ์เบอร์รี่
ม
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
หลังหลังคาแบบนี้สิมีทั้งหมดกี่หลังครับห้าหลังห้าซุ้ม
ห้าห้าส้มครับ อันนี้ต้องจองนะครับลูกค้า
ต้องจองกันบ่ครับ
แม่นครับต้องจอง
โทรโทรมาจองที่เบอร์โทรไหนครับ
โทรมาจองที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า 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 เก้า สี่ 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 เจ็ด ก็ได้เดี๋ยวลงเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าไปติดตามที่เพจได้ครับหรือว่าถ้าเจอขับผ่านร้านไอติมตุ๊กตุ๊กไอติมมะพร้าวอ่อนตุ๊กตุ๊กที่ไหนเบอร์เดียวกันครับ
ครับ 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 เบอร์เดียวกันหมดเลยครับโอ
เบอร์เดียวกันหมดเลยครับ
้
สามารถจองได้หรือว่าทักเข้าติดตามเพจแล้วก็ทักแชทได้
ครับ ครับ
นะฮะ ทักแชทได้สามารถกดจองได้เลยครับผม
โอ้สวยงามเลยครับ
อันนี้จะเป็นโซนจะไม่มีแบบดนตรีอะไรให้เป็นแบบนั่งเงียบๆคุยกันชิลๆใช่ครับผม
อืม ชิวๆ ครอบครัวมาชิวๆนะครับนี่ครับโอ
ใช่ครับชิลครอบครัว feel ครอบครัวครับ
้ อยู่ครอบครัวโอ้บรรยากาศดีด้วยครับข้างๆเป็นทุ่งนา
ใช่ครับ
เย็นสบายครับนี่ครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีต่อยอดภายในอนาคตอาจจะทำเป็นโฮมสเตย์
ครับ เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าสถานที่ยังเหลือเยอะเลยครับ
ด้านหลังอีกสอง ใช่ครับ ด้านหลังอีกสองสองประมาณอีกห้าไร่ครับข้างหลัง
โอ้ยห้าไร่โอ
ใช่ครับ
้
ก็คือแบบเอ่อทางร้านเราคือเป็นการต่อยอดจากไอติมมะพร้าวตุกๆนะฮะก็คือธีมงานด้านข้างก็คือจะเป็นต้นมะพร้าวทั้งหมด
ครับ ครับ ต้นมะพร้าวหมดเลยครับนี่ครับ
ใช่ครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมจาก
น้ำหอม
เอ่อจากบ้านแพ้วเลยครับ
โอ้มันแพ้วพอดีครับมันแพ้วเป็น
ทุกวันนี้ทุกวันนี้มะพร้าวแพงทางร้านเราก็ราคาเดิมครับ
ครับ โอ้พอเราปลูกเอง
ไม่ได้ขึ้นราคา
ปลูกเองไปเลย
เรานำเข้าจากเออเราเรารับมาโดยตรงจากบ้านแพ้วครับ
<laughs> มันแพ้ว
ไม่ได้รับที่อื่นเลย
มันแพ้ว อืมมันแพ้วก็เป็นต้นต้นของมะพร้าวหอมอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
น้ำมะพร้าวน้ำหอมอยู่แล้วครับ
โอ้บรรยากาศดีครับ
อันนี้ confirm ว่าบ้านแพ้วจริง ๆ ไม่ได้รับจากที่อื่นเลย
ครับ ครับ โอ้บรรยากาศดีครับลมเย็น
ครับผม เดี๋ยวทวนนะครับคือซุ้มข้างล่างจะมีทั้งหมดห้าซุ้มนะครับจุได้ถึงสิบคนสิบถึงสิบห้าคนนะครับ
ห้าซุ้ม สิบคน
มันจะเป็นชั้นข้างบนสำหรับนั่ง
เนาะ นะครับ ที่นั่งครับผมขออนุญาตเข้าไปดูครับปู
ใช่ครับ สามารถเป็นจัดเลี้ยงได้ครับจะเป็น
้ จัดกินเลี้ยงได้มี
มีทั้งอาหารชุด
มีไฟมี
พัดลมให้
พัดลมให้อาหารแล้วก็สั่ง
เข้ากับหน้าหนาวเลยครับพี่
ครับบรรยากาศดี
เข้ากับฤดูหนาวเลย ลมก็จะเย็นมากแต่ช่วงช่วงกลางคืนเนี่ยก็ฟังเสียงแบบ
นี่
เสียงเขียดเสียงอะไรได้เลยเสียงกบเสียงเขียดได้เลย
ครับ ครับเราเปิดนี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนี่ครับผู้มานั่ง
สิบโมง
สิบโมงถึง
แต่กลางวันมันก็จะร้อนหน่อยครับ แต่ช่วงหน้าหนาวก็ชิวๆสบายได้เลย
นี่ตอนนี้ก็ยังไม่ร้อนในขนาดแดดๆด้วยนี่เย็นสบาย
<laughs> ครับ
มันโล่งนี่นะครับเนาะ
ครับผม เป็นเลิกดีครับ วันนี้เปิดร้านฝนไม่ตกไม่มีฝนด้วยครับ
ครับเปิดร้าน ฝนไม่ตก
ผม
ครับ
เลิกดี ไป
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไหนครับนี่ครับ
อ่าร้านอยู่ตรงพิกัดนะครับ หลักสองร้อยหลักสองร้อยและเส้นแซงจริตหลักสองร้อยทางเข้าบ้านดงบังครับ ก่อนถึงเอ่อบ้านตาทองพระธาตุของข้าวน้อย อยู่ทางขวามือนะครับ
อืม
ถ้าจะมาจากอุบล
ข้าอยู่กับอุบลมาก็อยู่เทิร์นนิดเดียวก็มาถึงแล้ว
อยู่เดินนิดเดียวครับ อยู่ตรงหลักสองร้อย
ครับผม
ก็คือตรงข้ามจะเป็นสี่แยกก็คือเป็นบ้านบ้านขุมเงิน บ้านย่อบ้านขุมเงิน มาจากคำแก้วก็คือเป็นบ้านย่อบ้านขุมเงินก่อนเข้าบ้านตาทอง
ครับ
จะอยู่ทางขวามือ ถ้ามากลางคืนจะสังเกตเห็น มองด้านขวา ถ้ามาจากอุบลมองด้านขวาจะสังเกตเห็นชิงช้าสวรรค์
ครับ ชิงช้าสวรรค์ครับครับ
ใช่ชัดเจนไฟงานวัดเต็มครับ
โอ้คืนนี้จะพาชม
ได้ครับคืนนี้แบบ รอรอชมไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ให้เฮียแกจัดการให้นะครับ
ครับเดี๋ยวถ่ายทอดสดแล้วก็ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ด้วยเพื่อโปรโมท
ได้ได้ครับขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากเลย
ร้านครับ นี่ครับโอ้ สเบงนา โอ้สวยงามเลยครับ ขอให้
เจ๊เจ้าของครับอยู่ข้างหน้ายังส้วยอยู่นะฮะ
นะครับโอ ยสวัสดีครับผมนี่ครับเจ้าของ
มาเองเลยวันนี้
ครับมามาเองครับ
รอบก่อนรอบก่อนที่ว่าคุณบั้งไฟก็เอามาลงบั้งสแนนนะแต่เฮียไม่ได้มา
ครับ โอ้ ครับ
แต่รอบนี้ถือว่าโชคดีมากเฮียมาเอง
ครับโอ้ดีใจครับได้เจอเจ้าของ
เฮียยันมามิกเองสุดยอดเลย
มิกเองเลยครับ อยู่จนเลิกงานนะครับ
ค่ะสุดสุดยอดค่ะเฮียเจอกันตอนเย็น
คืนนี้ก็มีถ่ายทอดสดด้วยครับขออนุญาตถ่ายทอดสดนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณตามสบายเลยค่ะเฮีย
ครับผมขออนุญาต
พาเฮียเขาไปชิมไอติมแล้วด้วยนะไอติม
โอ้ครับเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำปั่น
ตุ๊กตุ๊ก
ชิมดูครับเนาะ
จะจะได้รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยว
ไอติมตุ๊กตุ๊กเราสองร้อยกว่าสาขารสชาติเป็นยังไงเฮียต้องได้ชิม
ครับ โอ้ต้องได้ชิมนะครับ
ค่ะน้ำปั่นไอศครีมปั่นไปให้พี่คอนวอยเขาด้วยนะกี่คนปั่น้ไปเลยค่ะ
ไอติม โอ ครับ
บอกน้องเขาปั่นไปเลยนะ มีไอศครีมกับน้ำปั่นนั่นแหละ
ปามปาม
ต้องตอนเย็นๆค่ะมันถึงจะ
โอ้บรรยากาศดีมากนะครับ
ให้น้องปั่นน้ำมะพร้าวให้
สวย
ครับ
คอนวอยแล้ว
ตอนนี้
แล้ว
ก็
บ่ายโมงครับ
ก็รอเปิดไฟแสงสีเสียง
มาจากยันซาวด้วยนะ
ครับ
ค่ะเฮียจะได้ feel มาก
นี่ครับ โอ
ต้รงนี้มีปลาเดี๋ยวจะได้ตก
เอ่อ
ครับ
ปลาค่ะปลาใหญ่นี่เปิด fishing ด้วย
ถามข้างหลังว่า
โอ้เปิดไม่ซิ่งเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวปลากำลังโต
ก็เฮียเฮียที่ไลฟ์สดอยู่ข้างหลังคนหนึ่งแล้ว
โอ้ โอ้ มักหลายครับเดี๋ยวว่าเรือปั่น
รอบปั่นครับรอบปั่น
<laughs> สัก
มีแบบเยอะมากเลยพี่
โอ้เราจะมาลงอีกไหมครับนี่ครับ
อะไรนะฮะ
เรือปั่นครับ
ลงครับ
โอ้
เดี๋ยวมีลงอีกครับ
อีกสักครู่จะมาถ่ายคลิปปั่น
อ๋อ
<laughs> คลิปนี้นำเสนอ
ครับผม
ร้านก่อน
ใช่ครับ
นี่ครับ
ที่จริงอ่ะที่จริงอยากจะเป็นเรือแบบเรือแจวบ้านเรามากกว่านะ
เนาะ ครับโอ้ยเดี๋ยวนี้เสนอคลิปอีกแล้วเดี๋ยวโอ้ยมา
เดี๋ยวถ้าถ้าหนาวหน้าหนาวทางอาจจะปลูกดอกไม้เมืองหนาวครับ
ขี่ที่ ครับ
หน้าหนาวทางปลูกดอกไม้เมืองไม้เมืองหนาว
ครับ
รอบๆ
บรรยากาศโอ้ยนี่ซุ้มนี้ก็เป็นซุ้ม ทานได้ย่างผม
หมูกระทะคล้ายๆกับหมูกระทะครับ
โอ้หมูกระทะ
นั่งชิลได้นั่งอะไรได้เหมือนกัน
นั่งชิวได้
ใช่ครับ
โอ
ข้างๆเว้ทีครับไอ้หน้าหนาวเดี๋ยวจะจัดเป็นแบบโซนนั่งชิลอีกที่หนึ่ง
ครับ โอ้ดีครับนี่ครับ โอ้มากหลายเลยครับชิงช้าสวรรค์
ขึ้นได้ครับ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิป
เดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นได้เลยครับผม
ครับ ตอนนี้เรามาชิม
สไตล์งานวัดครับอายุยุคเก้าศูนย์
ไอศติม ตุกๆครับนี่ครับโอ้บรรยากาศ
อุบลน่าจะเยอะนะครับน่าจะเห็นชัดเจน
ครับ เห็นอยู่ครับโอ้
เด็กตัวนี้สันติสุขเป็นท่าน
ครับ
ตอนกลางมีหมดครับสองอันสาขา
โอ้เครื่องเสียงอยู่ห่างกันยังว่าเทค ของแท้เลย นี่ครับไอติม ตุกๆนะครับ
อ่านี่ครับ
โอ
สาวส้วยครับสาวสวยเย็นนี้มีสาวสวยบริการครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ
สวัสดีครั้
สาวสวยปั่นให้พร้อมโอ้ปั่นให้พร้อมไหมโอ้ย
บ
โอ้ปั่นให้ทีมงานกินบ่ครับ
เดี๋ยวให้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปันอย่างเงี้ยนะครับให้เฮียก่อนเลยแก้วแล้ว
ครับ เออลองชิมเอาน้ำมะพร้าวจากบ้านแพ้วนะครับ ลองชิมดู ว่าจะอร่อยจริงๆไหมเราต้องชิมดูนะครับนี่จากการได้กระทำโอ้เทนมบ่ได้บัดนี้
เมื่อคืนก็ซ้อมร้องเพลงรอเฮียแล้วครับ
นะครับ
สรพันธ์โกศินทร์
อู
ขาป้ระจำ แม่ครับขาประจำครับผม
ครับ
ใช้บริการประจำครับเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเลยครับสำหรับร้านนี้
อืม ครับ
ทุกงานทุกกิจกรรม แกต้องมันมาก่อน
ครับ
ถูกต้องครับผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินทุกคน
ตอนนี้วันนี้กินฟรีวันครับ
อันไหนฮะ
วันนี้กินฟรี
สำหรับเย็นฟรีครับแต่สำหรับลูกค้าก็สี่สิบบาท
โอ้ โอ้สี่สิบบาทเท่านั้นเองน้ำปั่น
สี่สิบบาทครับผม
ไอติมล่ะครับเจ้าบาทครับ
ไอติม ไอติมก็แก้วละสามห้าครับถ้าเป็นไอติมถ้วยแก้วละสามห้า
สามสิบห้า โอ้
แก้วใหญ่ แต่ถ้าน้ำปั่นก็สี่สิบบาทครับแต่ถ้าปกติถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือราคาสี่สิบแปดบาทครับ
โอ้สี่สิบแปดบาท วันนี้เป็นวันเปิดครับ
วันนี้เปิดร้านสี่สิบบาทครับ
โอ้สี่สิบบาทครับวัน
อันนี้จะเป็นแบบชิงช้าเหล้าช็อต
เราช็อตโอ้มาใส่ในนี้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ครับเหล้าช็อต
โอ้ดีดีดีโอ้มีไฟด้วย
ใช่ครับ
โอ้ไฟ ลงมากลางคืนครับ
แล้วก็จะมีบิงซูด้วยนะครับบิงซูบิงซูแต่อันนี้ยัง
อ่า บิงซูก็มี กับบิงซู
อันนี้ยังไม่ได้เปิดครับ
โอ
ครบเซตครั้บมีทุกอย่างครับผม
เด็กๆมาที่นี่ ชอบแน่นอนครับนี่ครับโอ้
ครับผม
มักแน่นอนครับแต่ผมยังมักเลยครับ นี่เพิ่นปั้นให้แล้วปั้นให้ผมบอกครับเลยครับ
แมนค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะอยู่โซนห้องแอร์ก็
ห้องแอร์ก็มีครับนี่ครับ
มีครับกำลังมาทำ
โอ้ส่วนห้องแอร์ก็มีครับ
โซนห้องแอร์กำลังทำครับ
ตรงนี้เป็นส่วนครัวเนาะครับเนาะของน้ำสะอาดสะอ้างโอ้
กุ๊กเราระดับภัตตาคารห้าดาวครับ
เดี๋ยวเลยครับนี่ ครับ โอ้
เคยทำงานที่โรงแรมดุสิตครับห้าหกปีแก
โอ้
กลับมากลับมา
อืมก็มาทำร้านที่นี่โอ้สุดยอดเลยครับ
ต้องถามต้องถามทีมงานว่าเป็นไงครับรสชาติอาหาร
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อยู่จักหน่อยตอนนี้เรามาดูนี่อู้ ไอติมตุ๊กตุ๊กมะพร้าวปั่นจากมันแพ้วโอ้มันแพ้วครับผมมันแพ้ว
มันแพ้วมันแพ้ว
นี่ครับต้องชิมดูนะครับ
มันแพ้วก็ได้ครับมันแพ้วก็ได้ครับ
ตัวนี้มันปั่นมันก็จะดูดยากๆก่อน อ้าว
เนื้อข้างในข้างในก็จะมีเนื้อมะพร้าวครับ
มีเนื้อมะพร้าวครับ
ใช่ครับเนื้อมะพร้าวเนื้อมะพร้าวอ่อนผสมเข้าไป
ต้องตัก
ลองชิมดูเนื้อมะพร้าวอ่อน
นี่ อืมอร่อยหวานจับใจ
สำหรับคนอีสานเรา ตอนนี้ถ้าเกิดว่าในกรุงเทพก็จะมีสาขาเอ่อตลาดใหญ่ๆนะครับก็คือตลาดตลาดธนบุรีที่ต่างธนบุรีครับนครปฐม
มีอยู่ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอ่อตลาดเอ่อยิ่งเจริญ ยิ่งเจริญตลาดนัดเอ่อตรงสะพานใหม่
อืม
อันนี้ก็มีมีสาอยู่ที่สาขาหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีเอ่อเหมาหมดกรุงเทพ เหมาหมดกรุงเทพครับผมสามารถติดต่อได้ครับในเพจ
อืม
ตอนนี้ถ้าเป็นโซนกรุงเทพมีโปรโมชั่นนะครับซื้อลิขสิทธิ์สัญญา ห้าพันบาทเท่านั้นเอง
ห้าพันบาทเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับเริ่มต้นที่ห้าพันบาท
ตักมาสื่อไปตักบุกพอแม่มาสื่อไป
เป็นลิขสิทธิ์นะครับเฉพาะลิขสิทธิ์นะครับเริ่มต้นที่ห้าพันบาท
ครับ ให้ขอบคุณพี่มากนะครับที่มาช่วยรีวิวครับ
ครับผมยินดีครับเดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันใหม่ครับผม
เดี๋ยวตอนเย็น ช่วยพาผมไปหน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวตอนเย็นพาทัวร์นะครับ
โอ้ ครับโอ้พี่น้อยผู้จัดการครับนี่ครับโอ้ย
โอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากคร
ครัับเชิญครับ
บ ตอนนี้ก็มาดูแบบโอ้บรรยากาศครับ อืมอร่อยครับนี่ ไอติมตุ๊กตุ๊ก โคโคนัท โอ้ตู้ว่าเทคอย่างดี อืมวันนี้วันวันเปิดครับ ขอให้ ร้าน ธุรกิจร่ำรวย ครับผมเจริญก้าวหน้าครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ